วันนี้เราจะมาแนะนำพีธีการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน u w e l รุ่น9 f 5 B w โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมระบบการทำงานที่เงียบพิเศษและมาพร้อมฟังก์ชันการพ่นยาต่อไปเราจะพูดกันถึงหน้าจอการแสดงผลของเครื่องตัวนี้ครับหน้าจอการแสดงผลนะครับจะมีปุ่มใช้งาน4ปุ่มครับปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มที่2ปุ่มปิดเสียงการแจ้งเตือนของเครื่องกรณีเครื่องมีความผิดปกติปุ่มที่3 ปุ่มเปิดปิดไฟบริเวณด้านหน้าของจอแสดงผลและปุ่มที่4ปุ่มตั้งค่าเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติโดยจะตั้งค่าเพิ่มทีละ30ินาทีจำนวนเวลาตั้งสูงสุดที่6ชั่วโมงและจะแสดงผลที่ช่องทมงครับในส่วนบริเวณเา้าคือจำนวนชั่วโมงสะสมในการทำงานของเครื่องจะไม่สามารถลบหรือเปลี่ยนแปลงได้ครับ ไฟแสดงการแจ้งเตือนไฟสีเขียว,วยแสดงถึงการทํางานปกติของเครื่องไฟสีฟ้าคือไฟปิดเสียงการแจ้งเตือนและไฟสีส้มแสดงถึงเครื่องมีความผิดปกติครับอุป,ปรกรณ์ประกอบการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับกะลุกน้ําให้ความชื้นสายออกซิเจนคานูล่าใส่าย,ยางซิลิโคนและน้ำสเตรย์วอเตอร์ครับขั้นตอนการใช้งานนะครับ เติมน้ำสไตล์วอเตอร์ลงในกระปุกน้ำให้ความชื้นโดยให้ระดับน้ำอยู่ระหว่างแม็กซิมัมและมินิมัมครับจากนั้นต่อสายยางซิลิโคนเข้ากับข้อต่อด้านบนของกระปุกครับเมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับให้นำกระปุกน้ำสวมเข้าไปที่ตัวเครื่องนำอีกด,ด้านของสายยางนะครับต่อเข้าที่ช่องออกซิเจนอาเลนส่วนอีกด,ด้านของกระปุกนะครับให้ต่อข้อกับสายออกซิเจนแคนูล่า านานนำอีได้าของสายต่อเข้ากับผู้ป่วยนะครับแล้วจึงเปิดสวิตช์เครื่องปรับอัตราการไหลของออกซิเจนตามที่แพทแนะนำครับอ mm ุ hmm. ปรกรณ mm ์ hmm. ประกอบ mm hmm. ก,การใช้งานต่างชั้นพ่นยานะครับหน้ากากพ่นยาหรือตัวแมสกระปุกพ่นยาและสายพ่นยาครับขั้นตอนการใช้งานนะครับ นำยาที่แพทย์สั่งใส่ในกระปุกพ่นยาครับจากนั้นนะครับนำต่อข้อกับตัวแมสส่วนด้านล่างนะครับให้ต่อข้อกับสายพ่นยาครับนำอีกด้านของสายพ่นยานะครับต่อเข้ากับช่องเดมูลเซอร์เอาเล็ตของตัวเครื่องครับ จากนั้นนะครับนำแมสสวมเข้ากับตัวผู้ป่วยแล้วพ่นยาจนกว่าจะหมดครับการดูแลรักษาหรือวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะครับให้ดึ่งฝาที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องออกครับเมื่อพบว่าไส้กรองเสื่อมคุณภาพหรือไส้กรองเป็นสีเทานะครับให้ทําการเปลี่ยนออกแนะนําว่าควรเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ6เดือนครับเมื่อเปลี่ยนไส้กรองเสร็จแล้วนะครับให้นําใส่กลับเข้าไปที่เดิมครับ